กลับบ้านมึงอะ ไป <laughs> นี่สุดสวยครับ
เสียงแคนแว่วดัง เพลินฟังเสียงกบเขียดร้อง วิหกนกกากึกก้อง เป็นทำนองของเพลง
สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้พี่แรมมี่ พาพี่น้องมาเบิ่งกันจ้าว่าเช้าของวันปีใหม่ วันที่หนึ่งมกราคม คนเลี้ยงควายเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่จ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งดูพี่แหลม อันตั้งใจส่ำใดพี่น้องอยากให้พี่น้องได้เห็นนี่จ้า ดวงจันทร์เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่จ้า นี่ ดวงจันทร์นั่นนี่พี่น้อง
ดวงจันทร์ต้อนรับปีใหม่
แม่นจ้าสดใสแพรวๆ อากาศดีดีจ้ะพี่น้อง
ตอนแรก เอ่อ เข้าใจว่าเป็นดวงอาทิตย์บ่แม่นนะครับเด้อ
จ้าอันนี้คือดวงจันทร์จ้ะพี่น้องนี่
นู่นดวงอาทิตย์อยู่ฝั่งนู้น
มื้อนี้มาเช้าแฮงหนาวหนาวเนาะน้องภูมิเนาะ <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวแทบสิบ่ทันหนาวหลาย เอ้า ว่าแล้วเรากลับไปเบิ่งกันเลยจ้าว่า มื้อนี้น้องภูมิเลี้ยงควายจักโตจ้ะ น้องภูมิ สวัสดีครับท่านผู้ชมหน่อยลูก สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับอวยพรปีใหม่หน่อยครับ <laughs> เขิน ไปเราไปเลี้ยงควายกัน
ตอนเช้าเป็นปกติไหม
หนาวไหมครับ มื้อนี้อากาศหนาวหนาวพี่น้อง มื้อวานนี่ร้อนนี่จ้ามื้อวานนี่ร้อนคัก จั่งใดมื้อเช้านี่หนาวปานนะเบิ่งดูพู้นน่ะน้องภูมิก็ใส่เสื้อกันหนาว
หนาวต้อนรับปีใหม่ครับ
พี่แรมมี่ แม่นจ้ะแรมมี่ก็ใส่เสื้อกันหนาวตัวบักใหญ่จ้ะ วันนี้ปู่เอาควายออกคอกเหรอ ใช่ไหม ปู่โอดเอาควายออกคอกด้วยเนาะ จ้ะ
จะเข้าเลยครับพี่น้อง แล้วมีเห็นเพิ่มบ่
บนดวงจันทร์เห็นอยู่จ้ะ
แม่รักจะเอาควายมาใหม่อีกตัววันนี้แหละ
<laughs> โอ้วันนี้จะเอาควายมาใหม่ตัวหนึ่ง
ใช่ของแม่รัก
อ๋อของพ่อแม่หนูรักแต่
ใช่
อืม เราไปซื้อจากไหนมา
สีบุญเรือง
ไปซื้อจากศรีบุญเรือง
บุญเรืองสีบุญเรืองบุญสีบุญเรือง
อ๋อ
มีแต่สีบุญเรืองทั้งนั้น
เอามากี่ตัว
หนึ่งตัว เรายังไม่ได้ผูกตัวเหรอ
ตอนนี้พ่อโอดเรากำลังเอาควายไปล่ามอยู่จ้ะ เราเข้าไปใกล้บ่ได้ เพราะว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่มันบ่ค่อยลึงเราจ้ะ
กำลังวนอยู่ในของข้าวหมู
อืม เราไปดูควายตัวเล็กปะ
เดี๋ยวมันหนีแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมันหนีแล้ว
น้องภูมิตอนนี้มีควายกี่ตัว
อ้าวตัวตัวที่สิบอยู่นู่นในตัวผู้
อ๋อ ตอนนี้มีควายเก้าตัวเนาะ
เดี๋ยวมันหนีก่อนแล้ว เดี๋ยว นี่
เนาะ มันตื่นแม่แหลมอ่ะ แม่แหลมบ่ค่อยได้มา มันไม่ค่อยลึงแม่แหลม
อย่าเพิ่งเข้าไปจับ เดี๋ยวหนีก่อนนะ
ตัวนี้มันชื่ออะไรอ่ะ เนี่ยตัวนี้มันชื่ออะไร
เบียร์ครับ
ชื่ออะไรนะ
เบียร์
เบียร์ เอามันชื่อเหมือนควายแม่เต่งเลยอ่ะ <laughs> จ้ะพี่น้อง ธรรมชาติของเด็กเลี้ยงควาย นี่แหละจ้ะ เฮาอยู่ใกล้หยัง เฮาก็สิรู้สึกผูกพันกับสิ่งนั้นจ้ะ คือน้องภูมินี่ล่ะจ้ะ นี่ล่ะ เช้ามาทุกเช้านี่เราสิเอาควายออกมาล่ามกับปู่จ้ะ บางมื้อก็ บ่ได้มาเพราะต้องไปโรงเรียน มื้อใดที่เป็นวันหยุดจั่งมื้อเนี่ย วันปีใหม่เนี่ย น้องภูมิก็ เอาควายออกมาล่ามซอยปู่
นักนักไป
มาเลี้ยงควายซอยปู่จ้ะ
ยัน no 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 no
<laughs>
no no
มันเริ่มกินหญ้าหรือยัง
เฮ้ย
ตอนนี้มันให้หยอกดีแต่ <laughs>
แต่บางวันก็อยากเกินคาดไปนะ
ตอนนี้ขี่ได้ไหมเนี่ย
ยัง
มันให้มัน
ให้แทงสะพายก่อนถึงจะบังคับได้
อ๋อ ตอนนี้มันยังไม่แทงสะพาย
แต่ถ้าเป็นลูกบักกึ่มทุกตัวจะให้ทุกครั้ง อย่างเช่นหมอกแต่หมอกก็ยังไม่ค่อยให้เท่าไหร่
จ้ะ อันนี้ลูกของตัวไหนเนี่ย
หมายถึงพ่อหรือแม่
พ่อแม่มันน่ะ ชื่ออะไร
แม่อีกหน่อยเลย
ลูกอีใหม่เหรอ
ใช่
อืม ตอนนี้ล่ะมันชื่ออะไรเนี่ย
เอาแบบทอง
ตัวนี้เนี่ย
ทองกาวของแม่รักเหมือนกัน
ทองกาวของแม่หนูรัก อืม ตอนนี้มัน ตอนนี้มัน
ลีลาดีนะ
มันลึ่งคนไหมเนี่ยตัวนี้
อ้วน ต้องลอง <laughs> เพราะทุกวันผมก็ไม่ได้เล่นด้วย
อืม
เห็นไหมจะเป็นแบบนี้ถ้าเราไม่จับ
มัน เออ มันไม่ค่อยลึ่งคน ยิ่งตอนนั้นมันก็ไม่ค่อยลึ่งนะ มายามใด มันตื่นแม่แหลมตลอดเลยตอนนั้น
คุณยิงเหียนไม่ยอมอยู่แล้ว
อืม มันชื่ออะไรตอนนั้นน่ะ
เหียน ของข้าวหมู
ยายเหียน นางเหียน อืม เราไปดูตัวอื่นกันไหม ไป ไปดูตัวนั้นไป ตอนนี้เรายังไม่เห็นแม่ใหญ่พุ่มเนาะ อืม ไป ไปดูตัวนั้นก่อน
เอ้าคืออันนี้ตรงนี้
อากาศตอนเช้า โอ้ย มือเกือบมันด่างพี่น้องเลยคน เย็นหลาย มือแดงยังครึ่งอยู่ <laughs> มันหนาว <laughs> หนาวหนาวหนาว ปีใหม่หนูนี้หนูจะไปเที่ยวไหนอ่ะ ไม่ได้ไปเนาะ
โควิด โควิด
เพราะว่ามันติดโควิด
ตอนแรกก็กำลังรีวิวแต่ทีนี้มันมีงาน
อืม ตอนแรกก็
งานงิ้วเป็นครั้งแรกเลยงานงิ้ว
อืม
งานงิ้วก็เริ่มให้การเกิดระบาดแล้ว
ปีนี้เราก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวไหนเนาะ
ไม่
ก็เลยอยู่บ้าน
มีแต่ฉลองอยู่บ้าน
อืม อยู่บ้านเลี้ยงควายเนี่ยแหละดีแล้ว
ฉลองได้ก็ไม่ได้ฉลองเยอะ
เรา เราค่อยไม่ได้ไปเจอเจอผู้คนอะไรมากมาย ปลอดภัยหายห่วง เนาะ
ปลอดภัยสบายใจ
<laughs> นี่ ตอนนี้มันชื่ออะไรครับเนี่ย บอกท่านผู้ชมหน่อย
ทองหยิบ
ตอนนี้ชื่อทองหยิบ ตอนนี้มันท้องไหมลูกเนี่ย
ยังไม่รู้ปู่เหมือนกันครั้งก่อนก็ว่าติด
เหรอ
แต่ตอนนี้ก็ว่าไม่ติด
เหรอ มันขึ้นอีกเหรอ
ตัวผู้ตัวเล็กๆเช่นเมคาเนี่ยแล้วก็เบียร์เนี่ยชอบมาวนเวียนตลอดเลย
อืม
มีตัวมีตัวผู้คุมฝูงคือหมอกตัวเดียวแต่ปู่ไม่อยากปล่อยให้มา
บักไซหมอกตัวเดียว อืม
มันจะเป็นตัวอ่อนอัว
มันจะมาเช็คเพื่อน
มันเช็คทุกตัวเลย
เดี๋ยว
บางตัวก็เช็คมั่ง
อืม
เช็คจนว่าไม่กินหญ้าจนว่าตัวเองผอมไม่กินหญ้าเลย
หมายถึงว่าไอ้เจ้าสายหมอกนะ
ยอมในการเรื่องนั้น ใช่
เออ
ลูกลูกไอ้กึ่ง
ลูกไอ้กึ่ม
แม่น้ำฝนน้ำฝนนี่เป็นลูกยายพุ่ม
เนี่ย เออ
ยายพุ่มอยู่ในลูก อืม หนึ่งก็น้ำฝนแล้วสองก็สิงหาแล้วสามกันยา สี่ก็เมย์นี่แหละ
อืม ยายพุ่มมาอยู่กับที่นี่ได้ลูกเยอะแล้ว
สี่ตัว
สี่ตัวแล้ว อืม
แล้วน้ำฝนเนี่ยก็ไปออกที่นู่นอีก หนึ่ง
น้ำฝนมาอยู่กับใครตอนนี้
ของพ่อนัทบ้านนนตุ่น
อ๋อ น้ำฝนเนี่ยสวยๆนะ
ของน้ำฝนเนี่ยออกลูกมาสอง นู่นตอนที่ปู่กำลังไปแกะ
อืม
ใช้หมอกหนึ่ง
เพื่อนเอาไปเลี้ยงบ้านนนตุ่นแต่
ใช่แล้วมันก็ออกกับเขาอีกหนึ่ง
อ๋อ มันออกลูกอีกแล้ว บ้านน้ำฝนคือออกลูกดีแท้
มันอันนั้น มันท้องไปแต่นี่แล้วเพราะเราเอาไป
อืม
แต่ว่ามันก็ออกอยู่นี่แหละมันก็จำเพื่อนได้อยู่
อืม อืม มันแล้วมันเคยเล่นนำกันแต่น้อยเนาะ
ใช่
<laughs> มาดูตัวนี้กันมันชื่ออะไรเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย พี่น้องจ้ายามมื้อเช้าอากาศเสียน มันแสงแดดมันค่อยบ่ค่อยอันนั่นแหมจ้ะเพราะว่า
นะ
มันเช้าอยู่อาจจะเป็นภาพที่มันมืดจักหน่อยได้จ้ะโอ๊ยมันตื่นเราเด้นี่
ไม่ให้จับหรอก
มันชื่ออะไรเนี่ย ตัวเนี้ย
ตัวนั้นชื่ออะไรนะลืม
ตัวนี้ลืมชื่อ <laughs>
ไม่ใช่แม่มันชื่ออะไร มันมีทองหยิบกับทองหยอด
ไม่ อืม แล้วตัวเล็ก
เออแม่มันชื่อทองหยิบลูกชื่อทองหยอด
ไม่แล้วตัวเล็กๆมันชื่ออะไรนะตอนนั้นน่ะ
ทองหยอด
ตอนนั้นน่ะตัวเล็กๆน่ะ
เป็นนั่นเหรอ
อ่ะ
แม่ค้าลูกของยายพุ่ม
อ๋อเจ้าเมคานั่นเตี่ยอ๋อ
ถ้ามาแรมมาถ่ายกันเจริญเติบโตนะล่าเริง
เดี๋ยว <laughs> ตอนนี้เรายังไม่เห็นยายพุ่มเลย พาไปดูยายพุ่มหน่อย
กับร้างหัน
บัดนี้เขาสิไปเบิ่งยายพุ่มกันจ้ะบัดนี้ ไปเลยพาแม่แรมไปเลย ป้าพี่น้องเบิ่งดูพุ่นน่ะจ้า พี่น้องเห็นบ่ แสงพระอาทิตย์กำลังสิส่องแสงกำลังสิออกจ้ะเนี่ย ป้าที่โถยามมื้อเช้าเปล่งประกายแล้วจ้ะ พี่น้องมาเด้อจ้ะมาเลี้ยงควาย
มาถ่ายตอนนี้แล้วถ้าเราไปอยู่แถวแถวทางตรงนั้นน่ะไม่ยังจะเห็นสวยมากเลย
กับพี่แหลม อืม เห็นบ่พี่น้องแสง แสงพระอาทิตย์ ส่องลอดมากับต้นอันสำสานนะจ้ะงามงาม
อยู่ขอนแก่นไม่ค่อยได้ห่มผ้าห่มหลายชั้นหรอกเพราะอยู่นู่นมีฝาผนัง
อยู่ในเมืองมันไม่หนาวเหมือนที่บ้านเรา
ใคร ใครมาอยู่นี่เฮ้ยปากฉันแต่ตอนคืนแล้วผ้าห่มนอนสองชั้นมัน
<laughs> เพราะว่าบ้านเรามันติดภูเขา มันก็เลยแบบอากาศมันก็เลยหนาว อยู่ในเมืองน่ะมันไม่หนาวเด้ ยายพุ่มจ้า
อุ้ย
ยายพุ่มจ้า มากินหญ้าแต่เช้าเลยมื้อเนี่ย
อ้วนตุ้ยอ้วนตุ้ย เอ้าทำไมผมเหยียบลงไปแล้วเป็นอย่างนี้
เราจะมาหยอก ฮะ
แล้วก็ล้มแล้วก็ยืนแล้วก็ล้มแล้วก็ยืน
นี่ ยายพุ่มจ้า
ไม่แรมไปถ่ายแล้วเดี๋ยวผมทำอันนึงก่อน
ทำอะไร
คอยดูเธอ
ทำอะไรเนี่ย นี่แหละจ้า ชีวิตของเด็กน้อยชาวต่าง ต่างอั่น ต่างจังหวัด เด็กน้อยอั่น ชนบทก็สิมีของเล่นแบบนี้ล่ะจ้ะ เป็นธรรมชาติ อันนี้อั่น เอามือรูดๆมันจะเป็นตัวหนอนไหมน้องภูมิ เอามือรูดๆมันจะเป็นตัวหนอน เห็นปะ นั่น
ไหนไปแล้วตัวหนอน
<laughs>
เราต้องแค่อันนี้ถึงหนอน
นี่
ไม่หายไปเลย
อันนี้เขาเรียกดอกอะไร
ดอกหญ้าคอมมิวนิสต์
อืม ใช่ เอามาดูยายพุ่มกันต่อ ยายพุ่มกำลังกินหญ้า
เฮ้ยน้องกดตัว
เอ้า วันนี้ทำไมเราไม่เห็นพระวัดเลยอะ
นั่นไง
<laughs> พระวัดก็ไปถ่ายภาพสวยอยู่ อันนี้หญ้าหลายอยู่เด้เนี่ยเนาะ
ใช่
หลายหญ้าหลายดี
ปู่ไม่ค่อยได้ขึ้นภูเพราะปู่ไปอัดเฟียง
อ๋อปู่
อัดเฟียงอัดฟาง
ปู่ไปอัดเฟียง
หารับจ้าง
อ๋อ ตอนนี้ปู่เอารถไปอัดเฟียงแต่ สายมาน่ะ
ยังปู่จะทำให้เสร็จก่อนแล้วก็ แสงอาทิตย์นี่จะต้องขึ้นอยู่ประมาณ หกโมงไม่งั้นก็ หกโมงพอได้
อืม
ค่อยไป
ปู่ไปทุกวันไหมไปอัดฟางนะ
ยังไม่เหมือนกันครับ บางวันปู่ก็ไม่ไป อย่างเช่น
อืม
สองสามวันก่อนปู่ก็ไม่ได้ไป
อืม ปู่อัดฟางก้อนเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ก้อนยี่สิบ อืม
แล้ว
แล้วไปอัดกี่คนนะ
บางครั้งก็ซื้อมั่งบางครั้งก็ไม่ได้ซื้อ
อืม ไปไปกันต่อ พี่น้องจ้าเป็นยังไงนะจ้าบรรยากาศยามมื้อเช้า
เสียงนกกำลังร้องเลยนู่นไง นกไฟละสาม
อืม นกหลายหลายเนาะ
ตอนเช้าถ้าแม่แรมมาถ่ายแบบนี้แม่แรมจะได้วิว แม่แรมมานี่แม่แรมลองหันไปทางนู่นสิ
ไหน ใส ไหน
เห็นไหมเห็นชัดเจนเลย
ไหน
กู
อ๋อ น้องภูมิ บอกให้เฮาเบิ่งภูพี่น้อง ยามเช้ามันจะสดใสเนาะ
วิวอย่างสวย
วิวยังสวยเลย
แต่ถ้าเรามาถ่ายตอนแสงแดดขึ้นมันจะ มัวมัวยังไงไม่รู้ หนูเคยถ่ายแล้วครั้งหนึ่ง
อืม มองไปตรงนู้นจะเป็นนั่นฟาร์มงัวของเพิ่นเนาะ
ใช่
เป็นฟาร์มงัวของตาเหงา
แกมีเท่าไหร่จะมียี่สิบสิบเก้าสิบแปดตัวนี่
โอ้วัวเยอะแล้วบ่
ใช่
อืม ไป
แล้วก็มีวัวมาฝากอีกตัวอีกตัวหนึ่งของตาโอ
อืม
โอ้ฟาร์มเป็ด
ตาโอดฟาร์มเป็ดเอาวัวมาฝากเลี้ยง
แกก็ไม่ได้ถือแต่ว่าฝากตอนเช้าแกก็เอามาผูกเอง
อืม
เอาออกหาของเพื่อนเขา
เอาตอนแล้ววันนี้วัวหนูไปไหนอะ
ว่าอยู่ในคอกเลย
วัวอยู่ในคอก อ๋อ ยังไม่ได้ปล่อยวัวออกมา มีวัวกี่ตัวเนี่ย
มีวัวข้าของผมมีตัวหนึ่ง
อ๋อ มีวัวตัวหนึ่ง
ของย่านางเอามาฝากอีก
ของย่านางอีกสามตัว
สามตัว ความจริงจะเอามาฝากสี่หายไปแล้วหนึ่ง
อ๋อ เออ บางหันเฮามา มันตื่นเฮา เพราะว่าปู่โอดเอามาล่ามใหม่ บัดทีนี้พอมันล่ามหลักไผหลักมันแล้วมันก็ นิ่งบัดเนี่ย กินไผกินมันบ่ตื่นเฮาเลย <laughs>
แต่ถ้าเราเข้าไปจับมันไม่ให้เราจับนั่นแหละ
อืม มันจะแยงเรา ตอนนี้มันค่อยๆเล็มหญ้าเนาะเนี่ย มันไม่เหมือนยายพุ่ม ยายพุ่มเนี่ยโอ้ย ตุไลตุไลปากเรานะ เราเล่าหญ้าเก่ง ตอนนี้เรากินเชียมจ้ะ เรากินแบบ กินแบบอัน
หาแต่ก็ต้องเขียวๆกิน
กินแบบสาวสวยจังซี่แหม สาวสวยเวลาพอคนเราสิกินเชียมๆ <laughs>
เห็นไหมกัดแต่ยอด
อืม ไป เราไปดูยายใหม่กัน ยายใหม่เนี่ยเป็นควาย อัน เอามาเลี้ยงตั้งนานแล้ว อืม มีคนถามว่า
มันยังไม่เอะใจเท่าไหร่นะมันจะออกปีใหม่นี่แหละ
เออ มีคนถามว่า ควายนางใหม่กับควายนางจื้น เป็นสายญาติกันบ่ เป็นแม่ลูกกันบ่ บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นควายมาจากคนละคอกละฝูงจ้ะ มาพ้อกันอยู่นี่จ้ะ
ยายจืนไม่ได้ยายจืนไม่ใช่นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ <laughs> ว่าสิสวัสดีควาย <laughs> พ่อวัดจ้ะ
สวัสดีปีใหม่เช้าเช้าอากาศบริสุทธิ์สดชื่นแจ่มใส
พ่อวัดอวยพรปีใหม่เนี่ยให้ท่านผู้ชมนะจ้ะ อันนี้เด้อจ้ะพี่น้องเจ้าของช่อง พี่แหลมนี่เป็นอัน เป็นบอสซื่อๆบ่ได้เป็นเจ้าของช่องเด้
<laughs> ที่ ที่เป็นซุปเปอร์บอสเด้
เป็นซุปเปอร์บอส <laughs>
ก็ในโอกาสที่เป็นวันขึ้นปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สิ่งใดที่ผ่านมาในอดีตประวัติ ปีก่อนๆหรือว่าแม้แต่เป็นปีที่แล้วครับ ก็ขอให้ ผ่านไปครับ ต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตครับ ขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีนี้ขอให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ชมอีสานรีวิวหรือ ชม ช่องเกี่ยวกับอีสานบ้านเฮาบ่ว่าสิเป็นช่องอื่นก็ตาม ก็ขอให้มีความสุขความเจริญขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองครับ อยู่ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮีครับขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกประเภท แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้มีความสุขหลายๆครับผม มื้อนี้พ่อวัดกับพี่แลมมี่กับมาแต่เช้า
จ้ะ
ตอนรับวันขึ้นปีใหม่ครับผม
แม่นจ้ะ มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้ากัน อั่น เราตื่นบ่ทัน อั่น แสงยามมื้อเช้าจักเที่ยจ้ะ ก็เลยพาพี่พาน้องนี่ มาเบิ่งมื้อนี้มารับโอโซนที่แบบว่าสดชื่นจั่งซี้แม่นบ่น้องภูมิ
รับอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้า
อืม
แล้วก็แสงอาทิตย์ ทำไมเป็นอัสดง <laughs> รุ่งอรุณครับ
จ้ะ
แสงอาทิตย์รุ่งอรุณที่แจ่มใสครับ
จ้ะ
เป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดีที่ ปีนี้อีสานรีวิวเขาก็เริ่มต้นที่ทุ่งนานะครับเพราะว่าจุดกำเนิดของอีสานรีวิวก็เริ่มจากทุ่งไฮ่ปลายนาเนี่ยครับ
แม่นจ้ะ
ก็เลยปีนี้ก็ เป็นโอกาสดีแล้วก็ พวกเขาก็เครียดกันมาหลายแล้ว
แม่น
คอนเทนต์ของเขาของอีสานรีวิว นอกจากเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับเนื้อหาเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับงัวควายแล้ว อาจจะมีความรู้ หรือว่าวิถีชีวิตอย่างอื่นที่จะมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ฟังแล้วก็ได้ ย้อนรำลึกถึงความเก่าความหลังครับหรือแม้แต่คนที่
เออรวมเข้าหก
รุ่นใหม่ที่เพิ่ง เกิดได้ไงมาครับอ่าที่บ่เคยเห็นอดีตของอีสานบ้านเฮาก็พอดีอีสานรีวิวก็อยู่ในท้องที่อยู่ในอำเภอภูเวียงครับก็ยังพอมีให้เบิ่งให้เห็นก็เลยอ่าตลอดทั้งปีครับเฮาสิพัฒนาด้านเนื้อหาแล้วก็ด้านคุณภาพการถ่ายทอดเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นวิถีอีสานบ้านเฮาให้เต็มที่ครับผม ติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม
จ้ะ คัน คันว่าย้อนเนาะ พี่แรมมี่สิเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังพี่แรมมี่กับพ่อวัดนี่จั่งค่อยถ่ายทอดอารยธรรมในชุมชนให้เบิ่ง
จ้ะ
ก็ ก็เพราะว่าเราสองคนนี่ อ่า อยากให้พี่น้องทั่วโลกเนี่ย อยากได้ อยากให้รู้จักว่าบ้านเราเนี่ยมีธรรมชาติที่น่าอยู่ เออ มีความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายจ้ะ เนาะ
เริ่มต้นเฮาสองคนก็เป็นคนในพื้นที่เนาะ
เราก็เลย แม่นจ้ะ
เป็นคนอีสานดั้งเดิมอยู่แล้วเฮาก็มีความประทับใจในวัยเด็ก
จ้ะ
มีความอบอุ่นภายในใจว่าอ่าสิ่งแวดล้อมธรรมดาของอีสานมันเฮาเนี่ยมันมันเป็นจังซี่มันมีผลต่อความรู้สึกของคนที่เคยอยู่อ่าของคนที่เคยอยู่บ้านเกิดบ่ว่าสิไปเกิดหม้องใดย่อมย่อมมีความผูกพันกับบ้านเกิดก็เลยอยากจะถ่ายทอดสิ่งนี้นะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วก็ย้อนเบิ่งเจ้าของอ่าเจ้าของอาจจะมีความทรงจำเกี่ยวกับทะเลก็ได้คนที่อยู่ภาคใต้มีความทรงจำเกี่ยวกับอ่าภูเขาก็ได้คนที่อยู่ภาคเหนือหรือว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพความทรงจำในกรุงเทพก็มีอ่าเฮาก็เกิดมาในภาคอีสานเฮามีความทรงจำเกี่ยวกับภาคอีสานก็เลยอยากจะถ่ายทอดตรงนี้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง
จ้ะ จ้ะ อีกอย่างหนึ่ง
อ่า
อ่า จุดประสงค์เรานอกจากจะย้อนความทรงจำแล้ว เราอยากให้เด็กน้อยรุ่นใหม่ได้เห็นธรรมชาติบ้านเรา ได้รู้จักว่าธรรมชาติบ้านเราเนี่ยสวยงามส่ำใด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าอยากให้เด็กน้อยรุ่นใหม่เนี่ยได้มาเบิ่งควายบ้านเรา เบิ่งวัวบ้านเราว่าธรรมชาติเขาอยู่แบบใด
แม่น
จั่งซี้แหมจ้ะ
เป็นหยังค่อยเอางัวเอาควายเพราะว่างัวควายเนี่ยเป็นเป็นสัตว์พื้นเมืองเป็นสัตว์เลี้ยงของเอ่อมันเป็นลักษณะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ที่มีความผูกพันกับคนอีสานมาตั้งแต่โดน
มาจากบรรพบุรุษ แม่น
พอคนเฮาพอเฮาเห็นงัวเห็นควายเฮาก็คิดถึงชนบท
จ้ะ
ก็เลยเอาเอาควายเนี่ยเอางัวเอาควายเนี่ยเป็นตัวหลักในการเล่าเรื่องครับผม
จ้ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง
เอา จ้ะ
พี่แรมมี่กับพ่อวัดเนี่ย พี่แรมมี่ก็เลยบอกพ่อวัด บอกพ่อวัดว่า พ่อวัดพี่แรมมี่อยากให้คนหันมาเลี้ยงควาย เพราะว่าตอนนี้น่ะ รู้สึกว่าควายน่ะ ประชากรควาย
น้อยลงเยอะ
มันจะลดลง เมื่อ เมื่อสามปีเนาะที่แล้วเนาะคุยกันว่าประชากรควายมันลดลง เราจั่งใด เราจั่งอยากให้พี่น้องเนี่ยหันมาเลี้ยงควาย มาสนับสนุนกันจั่งซี้แหมจ้ะ
แม่น
พอสามปีผ่านไปพี่แรมมี่รู้สึกแบบชื่นใจเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าคนหันมารักควายแล้วก็เลี้ยงควายกันหลายขึ้น
มาเบิ่งมาแยงควายหลายขึ้น
แม่น
แล้วก็นอกจากว่าเฮาเลี้ยงเพื่อการซื้อขายแล้ว เรื่องเพื่อการอนุรักษ์ก็เจริญเติบโตขึ้นหลายก็ดีใจอยู่ครับอ่าการการเปลี่ยนแปลงจั่งซี้ก็เป็นนัยยะสำคัญที่ว่าอ่างัวควายจะอยู่กับเราได้โดนครับอ่าอาจจะเปลี่ยนจากอ่าสัตว์เลี้ยงแล้วก็มาเป็นอุตสาหกรรมการค้าการขายเดี๋ยวนี้
แม่น แม่น
แต่ว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอ่าควายจะได้รับการดูแลที่ดียิ่งขึ้นครับ
แม่น
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะทำความเข้าใจคือว่าเราบ่ได้ย้อนยุคอย่างเดียวครับเรามีการผสมผสานระหว่างอ่าวัฒนธรรมอ่าศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็ความคิดความอ่านแนวคิดอีหยังก็แล้วแต่ที่ที่เป็นของคนรุ่นใหม่ผสมกับคนรุ่นเก่าแล้วก็เป็นการอ่าลักษณะว่าเป็นอ่าเป็นประยุกต์ไหมครับ เป็นลักษณะผสมผสานที่เพื่อที่จะพัฒนาแนวอีสานแนววิถีชีวิตของอีสานให้ให้เข้ากับยุคสมัย แล้วเราเป็นคนอีสานเราบ่ได้ยึดติดอย่างใดอย่างหนึ่งที่ที่มันบ่เข้าท่าเข้าทาง หรือมันอาจจะดีในสมัยก่อน แต่ว่าสมัยนี้มันอาจจะบ่เป็นไปตามอ่าบ่เป็นไปตามที่เราคิดไว้เราก็สามารถที่จะประยุกต์และก็พัฒนาแล้วก็พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปครับผม
จ้ะ โอ๊ย พ่อวัดจ้ะ มื้อนี้คือจั่งมาหาเสียงนี่ล่ะ <laughs> เว้าคือจั่งผู้แทนนี่ล่ะจ้ะ
จ้า พี่ โอ้นึกว่าเป็นสว
<laughs> สว อยู่ ผู้สูงวัย
ที่ ผู้สูงวัยครับอ่า
นี่ล่ะจ้าพี่น้อง เราอยากสื่อความหมายให้พี่น้องเข้าใจจั่งซี้ล่ะจ้า อย่างนี่ล่ะ เราพาพี่น้องมาเบิ่งน้องภูมิเป็นตัวอย่างนี่ล่ะจ้ะเนี่ย
อืม
น้องภูมินี่เป็นเด็กรุ่นใหม่
อืมยังบริสุทธิ์
ที่มีความ อ่า รักความชอบในการเลี้ยงควายเป็นพิเศษนี่ล่ะจ้ะ
อืม
น้องภูมิมีความรู้สึกจั่งใดที่ได้มาเลี้ยงควายนี่ลูก
ดีใจ
ดีใจ เริ่มแรกทำไมหนูถึงชอบการเลี้ยงควาย
ตอนผมเป็นเล็กๆผมก็เลี้ยงอยู่บ้านหลังเก่ากับปู่
เพราะมันน่ารักไหม
อืม มันน่ารักไหม
มันขี้เล่นไหม
มันให้ขี่ด้วยมันขี้เล่น
อืม
อืม แรก ๆ เนี่ยทำไมเราถึงแบบรู้สึกชอบมันมากอะ
ตอนเล็กแม่ให้แม่ส่งผมมาอยู่กับปู่
อืม
อยู่ไปอยู่มาปู่มีวัวควายเยอะวัวครั้งก่อนปู่มีสิบยี่สิบห้าตัวนี่
อืม
อืม
ยี่สิบห้าตัวไป ก็เลยเห็น มันก็มีควายน้อยๆเนาะมีอย่างเตี้ยเท่านั้นก็มี
ตัวเล็กๆเหรอ
ใช่แล้ว
สามารถขึ้นได้เหรอ
ขึ้น อันนั้นไม่แน่ใจเพราะผมมาที่หลังมัน ปู่ก็ไม่ยอมให้ขึ้นหรอกเพราะกลัวตก
เหรอ
น่ะ ต้นทำสาต้นนั้นน่ะ เป็นจุดที่มันออกลูก
เหรอ โอ
อืม
้
แต่ปู่ขายมันก็เลยไม่เลี้ยงตัวนั้นอีก
แล้วหนูก็เลยได้เลี้ยงควายมาตลอด ก็เลยชอบใช่ไหม
อืม
ค่ะ
เวลามีงานประกวดควายเนี่ย โทรหาแม่แหลม แม่แหลมอยู่ไหน <laughs> รอภูมิด้วย จั่งซี้แหม
จากเรามักบ่มักเราอั่นตอนแรกเราเรียนอยู่ในเมืองอะ
แม่น
เออมันนี่มาอยู่เรียนอยู่บ้านนอกกับปูเลยมาเนี่ยมาอยู่กับปูเลย
จ้ะ น้องภูมินี่เป็นหยังคือเว้าไทยว่าติ เพราะว่าแต่น้อยแม่เลาสิเอาไปเลี้ยงในขอนแก่นในตัวเมือง
แมน
เป็นเด็กในเมืองเด้อจ้ะเนี่ย
อืม เป็นเด็ก
อ่า ปู่กับย่าเนี่ยจะอยู่ชนบทอยู่บ้านเรา
จ้ะ
แต่ว่าพ่อแม่เนี่ยสิพาน้องภูมิไปอยู่ในเมือง
แมน
เลาก็เลยได้เว้าไทยมาตลอด ตอนนี้ด้วยความชอบในการเลี้ยงควายก็เลยขอแม่ว่า แม่ให้หนูไปเลี้ยงควายกับปู่นะ หนูจะไปเข้าเรียนที่นู่นใช่ไหม
อ่า อ่า
อืม ทีนี้แบบว่า
จุดเริ่มต้น
แม่บ่อยากให้มาดอก
อ่า
บัดทีนี้ทน ทนการออดอ้อนบ่ไหว
อ่า
แม่ก็เลยให้ภูมิมาเข้าเรียนอยู่นี่ปีนี้เป็นปีแรก
อ่า เลยสมใจ
สมใจไหม
ที่แรกเลยอาจจะออกไทยกระเลิงจังหน่อย
จ้ะ
เออไทยผสมลาวครับ <laughs> เออเป็น
ไทยปนลาว จ้ะ
<laughs> ตอนนี้อย่างหนึ่ง
ถ้าพี่น้องได้ไปเบิ่งย้อนไปเบิ่งคลิปนั้นเนาะ คลิปน้องภูมิเลี้ยงควายซอยย่าน่ะ ตอนนี้ก็ล้านกว่าวิวแล้ว
แม่น
จ้ะ คลิปนั้นสิเป็นคลิปแบบใสๆ ตอนนั้นน้องภูมิอยู่ปหนึ่งเนาะ
อืม บ่แม่น
ใช่ไหม
อยู่ปอใด
ตอนนั้นอายุเจ็ดขวบ
อยู่ปสอง
เจ็ดขวบอะ
ปสอง
ประมาณปสอง
อายุเจ็ดขวบที่ว่าเด็กเจ็ดขวบเลี้ยงควายน่ะ พาพี่น้องเบิ่งดู
นั่นล่ะอยู่ปสองพอดี
แสงมันแบบเข้ากล้องทีนี้มันมันค่ำ
เนี่ย
จ้ะ เอาจ้ะพี่น้องมื้อนี้พี่แรมมี่น้องภูมิกับพ่อวัดก็ต้องลาไปก่อนจ้า เอา
พ้อกันใหม่คลิปหน้า
จ้ะ
เอ่อว่าสิเป็นคลิปใดก็รอเบิ่งครับ
จ้ะ
เอ่อช่วงที่เป็นโรคระบาดหลายๆนี่เฮาก็อาจจะเห็นหัวไร่ปลายนาได้หลายขึ้น เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปเอ่อไปอินเสิร์ตภาพไปถ่ายหรือว่าไปรับงานภายนอก ก็ได้เห็นหัวไร่ปลายนาหลายขึ้นครับก็เอ่ออย่าเบื่อกันนะครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่าสิเป็นคลิปหยังก็รอชมครับ กดติดตามไว้ครับผมเอ่อสวัสดีครับเบิ่งชุดเอ่อชุดทำงาน <laughs>
เราสิไปออกกำลังกายพร้อมจ้ะ
แม่น